เราทุกคนมักจะเคยได้ยินว่าเราทุกคนเกิดมาเหมือนกัน แต่เมื่อเติบโตขึ้นเราแตกต่างกัน คนส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดา แล้วก็มีคนประมาณ 5% เป็นคนเก่ง และเราก็จะไม่พูดถึงคนไม่เก่งนะคะ และก็ส่วนมากก็จะมีรวมอยู่ด้วย มีคนไม่เก่งมากๆ มีคนธรรมดา แล้วก็มีคนเก่งมากๆ คนเก่ง เราคิดว่ามีแค่ 5% เท่านั้น อันนี้ให้เยอะแล้วนะคะ คนเก่ง 5% 10 นิสัยของคนเก่ง 5% ที่ทุกคนต้องการ เราลองมาดู 10 นิสัยของคนเก่งที่ใครๆก็ต้องการ มีเราอยู่ในนั้นหรือไม่ 1. คนเก่งให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากกว่าวิธีการ คนเก่งระดับท็อป 5% จะคำนึงถึงเป้าหมาย พวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับวิธีการที่ล้มเหลว แต่จะควานหาบทเรียนจากความล้มเหลวนั้นๆ 2. คนเก่งเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองออกมาเพื่อสร้างความเชื่อมั่น คนเก่งระดับท็อป 5% ไม่ต้องการแสดงจุดอ่อนเพื่อเรียกร้องความสนใจหรือเรียกร้องคะแนนสงสาร แต่ใช้จุดอ่อนเป็นเครื่องมือในการเข้าไปนั่งในใจคน ทำให้พวกเขาเปิดใจและแสดงความคิดเห็นออกมาแลกเปลี่ยนกัน 3. คนเก่งท้าทายตัวเองอยู่เสมอๆ คนเก่งระดับท็อป 5% มองว่าความท้าทายคือความรู้ ถ้าพวกเขาได้เลือกให้ทำงานที่ยาก พวกเขาจะดีใจ เพราะเป็นโอกาสอันดีในการพัฒนาตนเอง พวกเขาเน้นการพัฒนาทักษะแบบทวีคูณไม่ใช่แค่ค่อยๆเพิ่ม เพื่อกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง 4. คนเก่งมักย้อนกลับจากเป้าหมาย สู่จุดยืนที่อยู่ในปัจจุบัน คนเก่งระดับท็อป 5% จะมองเป้าหมายเป็นหลัก แล้วมองกลับมาเพื่อคำนวณหาช่องว่างที่เหลืออยู่ในการเติมเต็มวิธีนี้ ต่างจากคน 95% ที่เหลือมักจะมองไปข้างหน้าทีละก้าว การมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทำให้พวกเขาทำงานได้เร็ว และแก้ปัญหาได้ทุกจุด 5. คนเก่งมักทำงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน และแยกเวลางานกับเวลาส่วนตัวออกจากกันอย่างสิ้นเชิง คนเก่งระดับท็อป 5% จะมุ่งงานที่สำคัญทุกงาน ไม่ว่างานนั้นจะเร่งด่วนหรือไม่ เพราะถ้าเขาจัดการได้ดีจะไม่มีงานไหนกลายเป็นงานเร่งด่วน ส่วนเวลาพัก เขาก็จะพักอย่างเต็มที่เพื่อให้สามารถกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในเวลาต่อไป 6. ตั้งเป้าหมายไว้ที่ 80% แล้วลงมือทำ คนเก่งระดับ 5% จะตั้งเป้าหมายที่ 80% จะไม่ตั้งเป้าหมายที่ 100% แต่จะเน้นการลงมือทำและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง การตั้งเป้าหมายที่ 100% อาจเป็นการนิยมความสมบูรณ์แบบเกินไป จนบั่นทอนกำลังใจและทำให้เราไม่ได้เริ่มทำอะไรสักที การเว้นที่ให้ความผิดพลาด ยังก่อให้เกิดโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตอีกด้วย 7. คนเก่งสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน ไม่คิดไปเองว่าตัวเองกำลังโดนดูถูก คนเก่งระดับท็อป 5% ทำตัวตามสบาย และพูดคุยทักทายกับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าอยู่เป็นประจำ เขาจะชวนคุยเล่นเรื่องทั่วไป แต่จะรักษาระยะห่างไว้อย่างพอดี เพราะการที่เรารู้จักคุ้นเคยกับคนคนไหน เราก็จะรู้สึกดีตามไปด้วย ถ้าเราไม่คุ้นเคย เช่น สื่อสารกันผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเดียว หลายครั้งเราอาจจะคิดว่าคนอื่นไม่ชอบหรือดูถูกเราอยู่ วิธีแก้จึงเป็นการหมั่นเข้าไปสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้อื่นอยู่เสมอๆ 8. คนเก่งมักเริ่มการประชุมด้วยคำว่า yes และจบด้วย yes เป้าหมายหลักอย่างหนึ่งของการประชุมคือ การทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมรู้สึกมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นกว่าตอนเริ่มประชุม การพูดในแง่บวกจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก การเปิดการประชุมด้วยการแสดงความยอมรับในตัวอีกฝ่าย และปิดท้ายการประชุมด้วยการกล่าวชมอีกครั้ง จะทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมรู้สึกดีขึ้น ส่วนเนื้อหาที่จะเอาไว้พัฒนานั้น สามารถใส่ไว้ตรงกลางได้ 9. คนเก่งมักจะนั่งติดโต๊ะแค่ 20% เพราะคนเก่งในระดับท็อป 5% จะลงไปหน้างานพูดคุยสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานต่างแผนก การพูดคุยต่างๆ ล้วนค่อยๆ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และทำให้การทำงานร่วมกันง่ายขึ้น นอกจากนี้การเข้าไปดูปัญหาที่หน้างานจริงๆ จะทำให้เขาเห็นวิธีการจริงๆ ว่าจะแก้ไขยังไง วิธีการลุกขึ้นเพื่อไปลงมือปฏิบัติจริง ยังช่วยเป็นตัวอย่างที่ดีในการนำคนอื่นด้วย 10. คนเก่งเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่เร็วกว่าคนอื่น 2 เท่า คนเก่งระดับท็อป 5% จะเปิดรับตัวเองต่อประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่เสมอๆ พวกเขาจะซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆ มาลองใช้เพื่อหาวิธีเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เรื่องที่จะทำในสัปดาห์ถัดไปก็เช่นกัน คนเก่งระดับท็อป 5% จะพยายามคิดกิจกรรมใหม่ๆ ที่จะสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจ เขาเตรียมตัววางแผนการทำกิจกรรมเหล่านี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ